เบิกตัวหนิวอูขึ้นศาล
ข้าน้อยหลิวอู่คำนับใต้เท้าเป่า
ใต้เท้า จะให้ข้าทดลองงูหางกระดิ่งได้หรือยัง
เชิญท่านกงซุนทดลองได้
ครับ ใต้เท้า
ใต้เท้าเป่านี่นี่นี่มันอะไรกันเนี่ย
นิว วันนี้ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ข้าขอถามหน่อยวันที่สิบเดือนที่แล้วตัวเจ้าอยู่ที่ไหน
ข้าน้อยบอกไปแล้วอ่ะ ตอนนั้นอ่ะข้าน้อยอยู่ที่บ้านอ่ะไม่ได้ไปไหนอ่ะ อ้าว
เรียนใต้เท้า หนิวอูถูกพิษงูตายแล้ว ใต้เท้าทุกท่าน หนิวอูเป็นฆาตกรฆ่าคนตายที่จนด้วยหลักฐาน เมื่อวันที่สิบเดือนที่แล้วได้ลอบไปขโมยของในบ้านของชาวนา แต่ถูกคนพบเห็น เกิดความโหดเหี้ยม